ครับ วันนี้จะมา อัปเดตลูกเยียร์ทองกับเยียแม่เยียฮอดนะครับ ผมจะแยกกรงใส่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอยู่กันหลายตัวเดี๋ยวมัน จะตีกันนะครับมันจิกขนกันนะครับ แยกมาเนี่ยกรงนี้4นะครับ ส่วนกรงนั้น5ตัวนะครับ ก็เดี๋ยว น่าจะอีกสักอาทิตย์นะครับจะย้ายลง ล็อกดินนะครับ ทั้ง9ตัวนะครับ ตอนนี้ก็ถ้าจะพร้อมเดินทางก็ประมาณสัก2 เดือนครึ่งนะครับให้มันโตกว่านี้หน่อยนะครับ แล้วก็ทำวัคซีน หยอดยาอะไรเสร็จนะครับ นี่ตัวนี้น่าจะตัวผู้นะครับเยีย ช่วงนี้น่าจะออกขนเยียเยอะนะครับ เท่าที่ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในนะครับ เริ่มโตแล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเอาไปปล่อย ล็อกดินนะครับ มันมี9นะครับผมแบ่งไว้2กรงนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับนี่มี5นะครับ นี่อีก4นะครับ นี่อีก4ตัว นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ย้ายลง ล็อกดินนะครับจะเอาไปรวมกันนะครับ เพราะว่าจะเอารวมกันทั้ง9ตัวเดี๋ยวมัน จิกขนกันนะครับ ชุดนี้น่าจะออกเยียเยอะอยู่นะครับ นี่เป็นลูกเยียทองกับแม่เยียฮอดนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับน่าจะสวย น่าจะออกขนเยียสวยหน่อยนะครับตัวนี้ ตัวผู้น่าจะมีอยู่1 2ที่เห็นนะครับ ตัวนี้จะสวยหน่อยตัวนี้สวยครับตัวนี้ กระดูกโครงสร้างดีนะครับชุดนี้เพราะว่าพ่อมันก็3 โลกว่านะครับ ก็ในกล่องนี้ก็จะเป็น อีกชุดนะครับ ที่เอามาอนุบาลข้างในนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นลูกเยียทองกับแม่ปฏิวัติฟาร์มนะครับ อันนี้ก็รอเดี๋ยวถ้าย้ายไอ้พวก ลูก แม่เยียฮอดไปล็อกดินก็จะย้ายขึ้นกรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลูก แม่ เยเดยกับสาวเด็กเสิร์ฟมาอนุบาลต่อนะครับ ที่เอามาจากที่สวนนะครับ